สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพของเชื้อราไตรโคเดอร์มาในการยับยั้งเชื้อราคอลิโตติคัมโกอิโอสปอริโอเดสราก่อโรคผลเน่าในฝรั่งกิมจูค่ะ
ฝรั่งพันธุ์กิมจูเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดนครสวรรค์ แต่มักพบปัญหาโรคผลเน่าที่เกิดจากเชื้อรา การใช้สารเคมีกำจัดเชื้อรานั้นทำให้ต้นทุนผลผลิตสูง และหากใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจส่งผลทำให้เกิดการตกค้างของสารเคมี การควบคุมโรคควรจะเป็นชีววิธีมากยิ่งขึ้น โครงงานนี้จัดทำขึ้นเพื่อ หนึ่ง เพื่อศึกษาการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาในแหล่งอาหารต่างๆ ได้แก่ รำข้าว ข้าวหอมมะลิร้อยห้า ข้าวกล้องหอมมะลิ และข้าวเหนียว สอง นะคะ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพเชื้อราไตรโคเดอร์มาในการยับยั้งการเจริญของเส้นใยเชื้อราคอลิโตติคัมโกอิโอสปอริโอเดส สาเหตุของโรคผลเน่าในฝรั่งกิมจู ในห้องปฏิบัติการและแปลงทดลองค่ะ
ขั้นตอนการทดลองแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ศึกษาการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาในแหล่งอาหารต่างๆ พบว่าในแหล่งอาหารต่างๆ มีค่าเฉลี่ยปริมาณสปอร์ไม่แตกต่างกันในทางสถิติ โดยรำข้าวมีค่าเฉลี่ยปริมาณสปอร์มากที่สุด คือ หกสิบห้าจุดสามหก สปอร์ต่อมิลลิลิตรครับ ขั้นตอนที่ สอง ศึกษาการแยกเชื้อราสาเหตุโรคผลเน่าในฝรั่งกิมจู และเชื้อราไตรโคเดอร์มาในแหล่งอาหารต่างๆ พบว่าสามารถเพาะเลี้ยงเชื้อราทั้งสองชนิดได้บนอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ ที่อุณหภูมิห้องได้ สังเกตลักษณะเส้นใย สีของเส้นใย การสร้างเม็ดสี โครงสร้างที่ใช้ในการสืบพันธุ์ ลักษณะของสปอร์ และลักษณะโครงสร้างอื่นๆ สามารถจำแนกชนิดเชื้อราสาเหตุโรคผลเน่าในฝรั่งกิมจูได้เข้ากับคอลิโตติคัมโกอิโอสปอริโออิเดส ขั้นตอนที่ สาม ทดสอบประสิทธิภาพเชื้อราไตรโคเดอร์มาในการยับยั้งการเจริญของเส้นใยเชื้อราคอลิโตติคัมโกอิโอสปอริโออิเดสในห้องปฏิบัติการ พบว่าราไตรโคเดอร์มาจากแหล่งอาหารต่างๆ มีเปอร์เซ็นต์ในการยับยั้งการเจริญของเส้นใยเชื้อราคอลิโตติคัมโกอิโอสปอริโออิเดสไม่แตกต่างกันในทางสถิติ โดยไตรโคเดอร์มาจากรำข้าว มีเปอร์เซ็นต์ในการยับยั้งสูงที่สุดคือร้อยละ หกสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์
ขั้นตอนที่ สี่ ทดสอบประสิทธิภาพเชื้อราไตรโคเดอร์มาในการยับยั้งการเจริญของเส้นใยเชื้อราคอลิโตติคัมโกอิโอสปอริโออิเดส ราที่ก่อให้เกิดโรคผลเน่าในฝรั่งกิมจูในแปลงทดลองพบว่าราไตรโคเดอร์มาจากรำข้าวที่มีความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถยับยั้งเชื้อราบนผลฝรั่งได้โดยไม่แตกต่างกันในทางสถิติ โดยราไตรโคเดอร์มาที่มีความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถยับยั้งได้มากที่สุดคือร้อยละ ห้าสิบห้า จากการค้นคว้าข้อมูลทำให้พวกเราทราบว่ารำข้าวก็คือส่วนของเยื่อหุ้มเมล็ดข้าว และเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ต่อพวกเชื้อรา เนื่องจากมีโปรตีนสูงกว่าข้าวขัดสีถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้เชื้อราไตรโคเดอร์มามาสร้างเส้นใยและสปอร์ได้มากกว่าแหล่งอาหารชนิดอื่นๆ การทดลองใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาจากแหล่งอาหารชนิดต่างๆ สามารถยับยั้งการเจริญของเส้นใยเชื้อราคอเลโตติคัมโกโอสปอริโออิเดสในห้องปฏิบัติการและในแปลงทดลองได้ เนื่องจากไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราปฏิปักษ์ที่สามารถควบคุมเชื้อราสาเหตุของโรคพืชได้หลายชนิด โดยกลไกการควบคุมได้แก่ การสร้างสารปฏิชีวนะ การแข่งขัน การเป็นปรสิต ทำให้เชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชสร้างความต้านทานได้ยาก ประโยชน์ที่เราได้รับจากการทำโครงงานนะคะ หนึ่ง การนำความหลากหลายของเชื้อรามาใช้ให้เกิดประโยชน์ จนทำให้ได้ผลิตภัณฑ์เชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบสด และสามารถนำไปจำหน่ายได้เพื่อเพิ่มรายได้แก่ตนเอง ข้อ สอง การนำไตรโคเดอร์มาไปใช้ตามวิธีการทดลองโครงงานนี้ จะช่วยเพิ่มผลผลิตได้ถึง เก้าสิบสองจุดแปดห้า กิโลกรัมต่อไร่ และเป็นการเพิ่มผลผลิตรายได้ให้แก่เกษตรกร ข้อ สาม ลดการใช้สารเคมีในการกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคของพืช จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้ และอีกทั้งยังเป็นการช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรดิน และข้อ สี่ นะคะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ไม่ตกค้างก่อให้เกิดสารอันตราย ผลผลิตที่ได้จึงไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ เป็นการแก้ไขปัญหาโรคพืชได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ